ลงหน่อย นะครับลุงพลเตรียมที่นอนให้แล้วนะครับ นี่นะครับ
สาดพื้นเดียวพ่อบ่อยนกยุง
ลุงกวาด ที่นอนให้นะครับนอนนี่นะครับวันนี้
ฮะ
กับนั่งร้านนะครับ
หมดปลาเมื่อนี่บ่
<laughs>
แม่ยังเบะเปิดพัดลมเลยแม่ พัดลมใหญ่เปิดไว้ไหม สายเลยเด้อพัดลมนะ
ปกติผมเปิดนะลุง
นั่นแหละเปิดสายไปเลยเด้อ
ตัวใหญ่ ครับ
มันทั่วเลย
นี่นะครับลุงกำลังเตรียมที่นอนให้นะครับ
จ่าอาร์ตก็จะไปนอนเด้อในรถนะปวดหลัง สารหมดปาล์ม
ต้องขอขอบคุณลุงพลนะครับจัดที่นอนให้อย่างดีนะครับทุกอาทิตย์นะครับจะนอนที่นี่ เราไปดูบรรยากาศ
อาทิตย์หน้าก็คงจะเรียบร้อย
อาทิตย์หน้าเสร็จใช่ไหมครับลุง
เอ๊ะ พรุ่งนี้ก็จัดเข้าที่เข้าทางแล้วโอเค
นี่นะครับฝ้า ก่อนนอนครับ ลุงปูให้พร้อมมาเลย
หมดปาล์มนอนนี่ก็ได้ จ่าอาร์ตก็นอนบนข้างบนได้ไหมนี่
<laughs> ได้
เนี่ย
ครับ
ไอ้นุก็นอนนี่แหละ
เอ็มนอนโน่นก็ได้ข้างบนนะ
จ่าเอ็มก็นอนตรงไง
ครับ
ไอ้ น้องยุงไปไหนแล้ว
หาศาสตร์บ่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับขอบคุณลุงพลนะครับ
หมดปาล์มก็นอนนี่หันหัวมัน จ่าอาร์ตก็หันไปนี่จ่าเอ็มหันไปนู่น
หัวผมหันไปทางนู้นถูกไหมลุง
ไหม
ทางนู้น ครับ
ได้เหมือนกันเลย
นี่ครับลุงก็จัดที่นอนให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอถ่ายคลิปสักคลิปหน่อยแล้วเข้ามานอนนะครับ บรรยากาศข้างหน้า เดี๋ยวเราเข้ามาแล้วเราจะล็อกบ้านนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ไปเอาของที่รถก่อนนะครับ นี่บรรยากาศล่าสุด ที่หน้าบ้านลุงนะครับ โอ้หัวงามงาม รั้วบ้านนะครับ มาดูบรรยากาศมาทางพี่นะ นี่ บรรยากาศหน้าบ้านลุงนะครับตอนนี้หลังจากที่เรา กินหมูทะเสร็จนะครับตอนนี้เราก็จะมาเตรียมที่นอนกันนะครับ ลุงก็จัดที่นอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ เอา ผ้าห่มเอา ปลั๊กไฟนะครับที่ชาร์จเข้าไปก็นอนได้แล้วนะครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับอู้ท้องฟ้าเราพาดูท้องฟ้า จันทร์เต็มดวงนะครับคืนนี้ จ่าอาร์ตน่าจะไปเอารถมาจอดข้างหน้านะครับ บรรยากาศที่หน้าบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวไปเอารถมาจอด ข้างหน้าเหมือนกันนะครับนั่นครับรถเอ็มจอดอยู่หน้าบ้านพี่เหน่งนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปขยับมานะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ หน้าบ้านไปก่อนนะภูเหล็กไฟนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นภูเหล็กไฟ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนี่พาดูบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ลุงน่าจะเข้าบ้านแล้วเนาะหลังจากเตรียมที่นอนให้นะครับ ดูรั้วแบบ ชัดๆนะครับ เพิ่งเห็นไซนะครับลุงติดไซนะเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ หน้าบ้านนะครับ นี่
นี่
ครับเย็นนะวันนี้อากาศเย็นถือว่าไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องได้เปิดพัดลมนะครับ มีมอไซค์มานะครับตอนนี้ ไม่รู้มอไซค์ใคร เนี่ยบรรยากาศตอน ดึกๆนะครับดึกๆตอนนี้ น่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับวัยรุ่น แถวบ้านนะครับ เลี้ยวแล้วเลี้ยว เลี้ยว น่าจะ บ้านพ่อแบมนะครับเลี้ยวเข้าบ้านพ่อแบม นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดครับ เราดูตอนเช้านะครับ ตอนเช้าดูมา2 วันแล้วเห็นหมอก หมอกสวยมากครับหมอก หมอกที่ ตรงลานปู่ปาริจิตนะครับ สวยสดงดงามนะครับ
จ่าอาร์ตก็มานอนในบ้านนี่เด้อ
ครับลุงอาร์ตไปเอารถอยู่ครับ
ประตูเขาล็อกหรือเปล่าอยู่นู่น หน้าบ้าน
ยังครับ เดี๋ยวเอ็มจะ
แล้วกุญแจล่ะ
เอากุญแจมาไว้หน่อยครับลุงเดี๋ยวเอ็มล็อกให้ก็ได้ นี่บรรยากาศล่าสุดครับ ที่หน้าบ้านลุง ที่ลุงก็ออกมาถามหาจ่าอาร์ตนะครับจ่าอาร์ตไปเอารถอยู่นะครับ มอไซค์เหมือนขี่วนนะครับ ไม่รู้ นะครับเห็นไฟแดงๆอยู่ ยี่วนมาร้านค้าแล้วก็ขับออกไปโน่นอีกนะครับ เห็นท้ายรถแดงๆอยู่นะครับนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่พรุ่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe MU9 ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณลุงพล ป้าแตนนะครับ จัดที่นอนให้เป็นอย่างดีเลยนะครับ คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ดึกๆดื่นๆลุงพลยังไม่นอนทำอะไรนะครับคำตอบก็คือจัดที่นอนให้จ่าเอ็มจ่าอาร์ตนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ